สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามารู้จักหนึ่งในโมเดลค้าปลีกที่ถูกขนานนามว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งอนาคต ซึ่งกำเนิดขึ้นจาก Alibaba ประเทศจีน และกำลังถูกจับตามองไปทั่วโลก นั่นก็คือ Hema Fresh ค่ะ คำถามที่น่าสนใจก็คือ โมเดลนี้ถ้าวันหนึ่งเข้ามาในไทยจะกระทบกับ 7-Eleven ที่เราคุ้นเคยหรือไม่ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่น Hema Fresh คืออะไร มันคือซูเปอร์มาร์เก็ตที่เปิดตัวในปี 2015 ที่เซี่ยงไฮ้ โดย Alibaba Group คอนเซปต์สำคัญคือ New Retail การผสมผสานระหว่างออนไลน์บวกออฟไลน์บวก Delivery เข้าด้วยกัน ทุกสาขาของ Hema ไม่ได้เป็นแค่ร้านขายของนะคะ แต่มันคือศูนย์กระจายสินค้าในตัวเอง ลูกค้าสามารถเดินเลือกซื้อเองได้ หรือสั่งผ่านมือถือ แล้วพนักงานจะหยิบของในร้านจริง ส่งถึงบ้านคุณในเวลาเพียง 30 นาที นี่คือความแตกต่างที่ทำให้ Hema โดดเด่นกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นหลักๆของ Hema Fresh กันค่ะ 1. O2O เต็มรูปแบบ Hema รวมออนไลน์และออฟไลน์เข้าด้วยกัน คุณจะเดินซื้อเองก็ได้ หรือจะกดสั่งแล้วให้พนักงานส่งของถึงบ้านก็ได้
สิ่งนี้ทำให้ Hema กลายเป็นค้าปลีกแห่งอนาคตในสายตาหลายประเทศ
2. ความสดของสินค้า หัวใจของ Hema คือการขายของสดคุณภาพสูง ทั้งผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ และอาหารทะเลเป็นๆ ลูกค้าสามารถซื้อกลับบ้านได้ หรือถ้าอยากกินทันที ก็สามารถให้พนักงานปรุงเป็นเมนูสดๆ ได้เลย 3. ใช้ Big Data และ AI วิเคราะห์ลูกค้า เพราะอยู่ในเครือ Alibaba Hema มีระบบเก็บข้อมูลลูกค้าแบบเรียลไทม์รู้เลยว่า ย่านนี้ควรขายอะไร สินค้าตัวไหนขายดี ต้องสต็อกเพิ่ม ทำให้หมุนเวียนสินค้าไว และลดของเสียได้เยอะ 4. ประสบการณ์ใหม่ในร้าน Hema ไม่ใช่แค่ซูเปอร์มาร์เก็ต แต่เป็นเหมือน lifestyle space เพราะในร้านมีมุมอาหารปรุงสด ลูกค้าเลือกอาหารทะเลเอง แล้วให้ทำเป็นเมนูพร้อมทานได้ บรรยากาศก็สะอาดทันสมัย คล้ายห้างพรีเมียมมากกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแบบเดิมๆ 5. ระบบจ่ายเงินไร้เงินสด ลูกค้าจ่ายเงินผ่าน Alipay หรือใช้สแกน QR Code แม้แต่สแกนใบหน้าก็ทำได้ ทำให้ทุกอย่างเร็วและลื่นไหล 6. การขยายสาขาแบบรวดเร็ว ในช่วงพีค Hema ขยายไปมากกว่า 300 สาขา โดยเลือกทำเลในเมืองใหญ่ ๆ อย่าง ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ กวางโจว 7. Ecosystem ของ Alibaba
Hema ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว แต่เชื่อมต่อกับ Alipay เถาเป่าและ Tmall เป็นทั้งหน้าร้านขายของ และเป็นพื้นที่ทดสอบสินค้าใหม่ๆ ของ Alibaba ด้วย
8. ระบบ Delivery พิเศษ Hema มีบริการส่งด่วนใน 30 นาที ครอบคลุมรัศมี 3 กิโลเมตรจากร้าน แล้วผลลัพธ์ในจีนเป็นยังไง ในช่วงแรก Hema ถูกยกให้เป็นโมเดลค้าปลีกต้นแบบของโลก แต่ในความเป็นจริง ธุรกิจนี้ก็เจอความท้าทายหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องต้นทุนสูง และขาดทุนต่อเนื่องหลายปี Alibaba ต้องปิดสาขาที่ไม่ทำกำไร และเน้นสาขาในย่านที่คนหนาแน่นจริง ๆ เท่านั้น แล้วถ้ามองมายังไทย ลองคิดดูนะคะว่า ถ้ามีร้านที่ให้เราซื้อของสดคุณภาพสูง ส่งถึงบ้านใน 30 นาที มันจะกระทบกับร้านสะดวกซื้อที่คนไทยคุ้นเคยอย่าง 7-Eleven ไหม เพราะ 7-Eleven ในไทยตอนนี้ครองตลาดร้านสะดวกซื้ออย่างแท้จริง มีมากกว่า 14,000 สาขาอยู่แทบทุกซอย แต่จุดอ่อนก็คือ ของสดจริง ๆ ยังมีจำกัด ในขณะที่ Hema โฟกัสชัดเจนที่ของสดบวก Delivery เร็ว ซึ่งอาจตอบโจทย์คนเมืองรุ่นใหม่ได้ดีกว่า โอกาสของ Hema ถ้ามาไทย
คนไทยเริ่มสั่งของออนไลน์มากขึ้น โดยเฉพาะคนเมือง Impartial Trend Quick Commerce กำลังมาแรง คนอยากได้ของเร็วที่สุด ปลายอาหารสดในไทยใหญ่มาก ถ้าจัดการได้ดี มีโอกาสเจาะตลาดมหาศาล ความท้าทาย Collapsing คนไทยชอบเลือกของสดเอง โดยเฉพาะผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ ต้องสร้างความเชื่อใจ Big C แข่งขันกับ Lotus Big C Tops Makro ที่ปรับตัวออนไลน์แล้วเหมือนกัน อาจสูง ทำให้กำไรไม่มาก สรุป Hema Fresh แสดงให้เห็นว่าอนาคตของค้าปลีก ไม่ได้หยุดแค่การมีหน้าร้าน แต่คือการเชื่อมต่อออนไลน์บวกออฟไลน์บวก Delivery เข้าไว้ด้วยกัน แม้ในจีนยังมีปัญหาด้านต้นทุนและกำไร แต่ Hema ก็พิสูจน์แล้วว่า นี่คือโมเดลที่เปลี่ยนวงการค้าปลีก คำถามก็คือ ถ้าวันหนึ่งโมเดลแบบนี้เข้ามาไทยจริง ๆ 7-Eleven จะรับมือยังไง และคุณล่ะ จะเลือกเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแบบเดิม หรือหันไปใช้บริการซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งอนาคตแบบ Hema คอมเมนต์ความเห็นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวธุรกิจจีนและเทรนด์ค้าปลีกใหม่ๆ ที่อาจกระทบถึงไทยโดยตรงค่ะ